สวัสดีครับ ผมอุดม อยู่ฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชได้สั่งเครื่องเสียงจากคุณต๋อง มาจากนครสวรรค์คุณต๋องไข่สะเทือน สมเลยครับสมกับ ฉายาว่าไข่สะเทือนดังสุดยอดสุดยอดชอบมากครับชอบมากชอบมาก แล้วก็ส่งเร็ว สั่งปุ๊บ ส่งมาถึงเร็ววันนี้ ขอบคุณมากเสียงดีทุกอย่างเลยตั้งแต่เสียงเบสเสียงกลาง เสียงแหลม แล้วก็ไมค์ก็สุดยอด นี่เครื่องเสียงไอ ชุดเครื่องปรุงก็ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก ขอบคุณมากที่จัดให้ขอบคุณมากจริงๆคุณตอง ครับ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 ลองชัวร์ลองอะไร ลองไม่ลองอะไรหมดแล้ว ก็ดีอยู่100 เมตร100 เมตรน่าจะได้นะครับ ครับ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 ขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ
ครับตอนนี้นะครับมาเช็คนะครับ อันนี้คือพูดปากเปล่านะครับ เรื่องไมค์นะครับ เปิดเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเปิดเอฟเฟกต์แล้วนะครับเช็คสวัสดีครับ สวัสดีเช็ค1 2 3 4เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเสียงนะครับไมค์2ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวที่1นะครับ วางมันไม่ได้ปิดนะครับ เช็คเช็ค นี่เปิดนะครับ เช็คเช็คนี่ไมค์ตัวที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูครับไมค์ตัวนี้หันหัวจ่อไปที่ หน้าตู้ลำโพงเลยนะครับ แต่ไม่มี วีดหอนเลยนะครับ ตัวนี้ครับชิค ขีนะครับไมค์ตัวนี้แถมไปนะครับ อยู่ในชุด 35,900 นะครับเบส18 ขอบเหล็กนะครับ ไม่อัดแท้นะครับ ตามภูเขาทั้งเซตเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เสียงนะครับ เสียงเรื่องไมค์นะครับ จะได้ไกลแค่ไหนนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งนาข้าวละนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่บ่อปลากันยาวๆเลยนะครับ เสียงนะครับที่ออกมานะครับ มันก็จะ ไม่เพี้ยนนะครับ ระยะหวังผลนี่ได้เลยนะครับ100 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไมค์อยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช็ค1 2 3 4ครับกล้องจะวันวันไว้ๆหน่อยนะครับ ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ จะมึนหัวนิดนึงเพราะทางมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เช็คสวัสดีครับ สวัสดีเช็ค1 2 3 4ตอนนี้ก็50 เมตรสบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ไกลนะครับ สุดเสียงของไมค์ตัวนี้นะครับว่า เช็คเช็คทดสอบทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีเช็คเช็ค one เฮ้เฮ้เฮ้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 70 เมตรเดินกันยาวๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูว่า เอ๊ะไมค์คุณภาพนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเราขายแยกนะครับ ไมค์ลอย ตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,500 แค่นั้นเลยนะครับ 1,500 บาทครับ ยังไงลูกค้าก็ลองนะครับ ถ้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวชุดนี้จะไปนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะรีวิวให้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าของถึงนครศรีธรรมราช ไปขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับ ตัวนี้ ครับผมของใหญ่ๆนะครับ ไปขนส่งนิ่มโอเคเลยนะครับ รักษาของดีมาก โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ประกอบเสร็จนะครับที่จะส่งไป จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม ชุดนี้นะครับ 35,900 นะครับผม โอเคนะครับลูกค้าจะได้ power ขับเบสนะครับ 18 นิ้วนะครับ 2 ใบนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นแบรนด์ของตองไทยสะเทือนหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น power นะครับ ตัวนี้ขับเสียงกลางนะครับ ได้ 4 ใบนะครับ แล้วก็นี้ขับเบสได้ 4 ใบนะครับ ข้างละ 2 สบายเลยนะครับ แล้วก็ cross นะครับ cross 2ทาง 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กโหลดไฟนะครับ อีก 1 ตัว แล้วก็ mix นะครับเอฟเฟกแท้นะครับ มี EQ นะครับ 7 band ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีช่องไมค์ได้ 1 2 3 4 ถึง 4 ช่องเลยนะครับ บลูทูธได้นะครับ USB ได้นะครับ แล้วก็มี Line Off ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ลูกค้าก็แถมไมค์อีก 2 ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ระยะหวังผล100 เมตรสบายเลยนะครับ แล้วตู้ไม้อัดแท้นะครับ ชุดนี้นะครับ ไม้อัดแท้ ตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับ ลูกค้ากูปรินเตอร์ให้เรียบร้อย ขอบจะเป็นงานจะเป็นเหล็กนะครับ มันไม่เหมือนไม้ particle นะครับ แพงกว่ากันแค่นิดหน่อยครับ แล้วก็หูจับ ก็จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ ลูกค้าหูจับเป็นเหล็ก แล้วก็จะมีเพจเหล็กนะครับ ด้านหลัง ครับ ข้างหลังก็จะเป็นเพจเหล็กหมดเลยนะครับ ทั้งเสียงกลางๆก็เดี๋ยวเลยเรื่องดอกนะครับ ดอกตัวนี้ไว้4นิ้วนะครับ ไว้4นิ้วโครงหล่อนะครับ ไว้4นิ้วโครงหล่อแม่เหล็กหนาๆเลยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ แล้วก็จะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับ กลางขอ15นะครับ15 PS ไม้อัดแท้เหมือนกันนะครับ กุปรินเตอร์ให้เรียบร้อย นะครับ โอเคแล้วก็แถมขาตั้ง นะครับของทาดาให้2อันนะครับ โอเคแถม rack ให้เลยนะครับ ได้ทั้งหมดครบเซตนะครับ 35,900 แค่นั้นเลยนะครับ ชุดนี้จะไปอยู่ที่ นครศรีธรรมราช เดี๋ยวรีวิวเสียง แล้วก็ให้ลูกค้ารีวิวหน้างานมาอีกทีหน้าบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ